คลิปนี้นะคะเรามาดูอิริยาบถสบายๆนะคะของท่านทูตพลายศักดิ์สุรินทร์แฟนคลับอย่างเรานะคะ ก็ต้องมีเผลอยิ้มไม่รู้ตัวค่ะ มีใครเป็นแบบเราบ้างคะ เผลอโยกหัวไปมาค่ะ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็ฟินนะคะทำให้เรารู้สึกรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายเหลือเกินนะคะ ผ่อนคลายแค่ไหนฟังเสียงใสๆของเขาดูค่ะ และนี่ก็เป็นวันดีๆ feel ดีนะคะ กับการส่องท่านทูตของเรากับความน่ารักของเขานะคะ ดูแล้วเหมือนกำลังคิดอะไรเพลินๆ หรือกำลังร้องเพลงในใจอยู่ค่ะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เพลิดเพลินมากนะคะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็จะย้ายไปฝั่งของการรักษาแล้วนะคะ ได้ข่าวว่าขึ้นรถบรรทุกคล่องมากค่ะ เห็นแล้วน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยนะคะ นั่นเป็นตัวบอกค่ะว่าตอนอยู่ที่ศรีลังกานั้นนะคะ ท่านทูตของเราเป็นช้างดาราค่ะ ก็เลยขึ้นรถเก่งมากๆเลย